อ่ะโอเคเอาใหม่อ่ะอธิบายตรงนี้ใหม่ นะครับ ถ้าเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ตั้งแต่แรกเลยนะอ่ะครูขึ้นหน้าใหม่เลยก็ได้ สมมุติว่าเราเจอโจทย์ปัญหาหรือเราเจอต้องมีการแก้สมการ อ่ะ สมมติครูไม่เอา a ก็ได้อ่ะครูเอาธรรมดาแล้วเช่นสมมติครูบอกว่าครูมี x เอ่อกำลัง อ่ะ x ธรรมดาแล้วกัน เดี๋ยวนะเอาอะไรดี root x อ่ะ ครูเอา root ครูมี root x เนี่ย เท่ากับ สิบ เท่าไหร่ดี อ่ะเท่ากับสิบ นะครับครูมี root x เท่ากับสิบสิ่งที่เราจะหาค่า x เนาะสมมุติเขาบอกว่าจงหาค่า x อ่ะโจทย์บอกว่าจงหาค่า x นะครับ อ่ะจงหาค่า x นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเริ่มยกกำลัง สอง นะครับ ทั้งสองข้าง เราจะยกกำลังสองทั้งสองข้าง แล้วยังไงต่อ นะครับ แล้วยังไงต่อก็ จะได้อะไรอ่ะครูขอเขียนเหมือนเดิม เขียนเหมือนเดิมก่อนแล้วทำการยกกำลังสองสองข้าง แบบนี้ จะได้ว่าอะไรครับ อ่ะให้เราจำไว้เลยว่าถ้าเรามีรูท แต่กำลังสองอยู่นอกรูท นะครับรากที่สองกับกำลังสองมันจะหักล้างกัน จะตอบตัวข้างในได้เลย จะตอบตัวข้างในได้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นแปลว่า อันนี้เราก็จะตอบเป็นอะไรครับตอบตัวข้างในได้เลยก็คือ x เท่ากับอะไรครับสิบกำลังสองก็คือ หนึ่งร้อย ถูกไหมก็จบ ลองตรวจคำตอบอ่ะ ตรวจคำตอบ แล้วก็จะได้ว่าอะไรครับ รูทหนึ่งร้อยนะครับมีค่าเท่ากับสิบจริงไหมครับ จริง คราวนี้มาดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองนะครับจงหาค่า x เหมือนกัน จงหาค่า x นะครับ สมมติครูบอกว่าครูมี x ยกกำลังสองเนี่ยเท่ากับ สามสิบหก ครูมี x ยกกำลังสองเท่ากับสามสิบหกในเรื่องพีทาโกรัสเราเจอแบบนี้เราตอบว่าอะไรเลยเราตอบว่า x เท่ากับหกเลยถูกไหม แต่ อย่าลืมนะครับเราจะต้องถอดรากใช่ไหมครับเนาะ ถอดรากทั้งสองข้าง ทั้ง ถอดรากทั้งสองข้างอ่ะโอเค ก็ง่ายๆลูกถ้ามันมีรากเราก็ยกก็แก้โดยกำลังสองถ้ามีกำลังสองเราก็แก้โดยการถอดรากนั่นเอง เพราะฉะนั้นแปลว่าเราก็จะยกมันมาเหมือนเดิมก่อน x กำลังสองเท่ากับสามสิบหก เราก็จะใส่รูททั้งสองข้างถูกไหมครับแบบนี้ อ่า ปรากฏว่าก็เดี๋ยวรูทกับกำลังสองก็ตัดกันแต่ โน้ตไว้นิดนึงถ้ากำลังสองอยู่ใต้รูทแบบนี้ นะครับ ถ้ากำลังสองอยู่ใต้รูทแบบนี้จะถอดออกมาต้องใส่ค่าสมบูรณ์ ต้องใส่ค่าสมบูรณ์เพราะความหมายก็คือมันสามารถมีได้ทั้งค่าบวกและค่าลบนั่นเองแต่ตอบมาจะต้องตอบเฉพาะค่า เอ่อถอดออกมาเนี่ยมันจะต้องได้บวกอยู่แล้วใช่ไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับครูก็จะได้อะไรอ่ะครูก็จะได้เป็น f x นะครับเท่ากับอะไรครับ รูทสามสิบหกก็คืออะไรครับ รูทสามสิบหกก็คือ ก็คือหกถูกปะ รูทสามสิบหกก็คือหกเพราะฉะนั้นแปลว่า x เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับหกและลบหก เพราะ อะไรที่ใส่ที่ถอดค่าสมบูรณ์แล้วได้หกบ้าง ก็มีทั้งหกและลบหกไง อ่านะครับเพราะฉะนั้นไหนลองนะครับลองตรวจคำตอบ แปลว่าข้อนี้ x เรามีสองค่าเนาะอ่าตรวจคำตอบ ก็จะได้ว่าอะไรครับ ถ้า x เท่ากับหกเนาะ เราก็จะได้ว่าหกยกกำลังสองเท่ากับสามสิบหกจริงไหม จริง ถ้า x เท่ากับลบหกล่ะ ก็จะได้ว่าลบหกยกกำลังสองแล้วเท่ากับสามสิบหกจริงไหมครับ ก็จริงนะครับ เห็นไหม นี่ นะครับ เพราะฉะนั้น การแก้สมการนะครับหาค่า x เมื่ออยู่ในรูปต่างๆนะครับเราทำได้โดยแบบนี้นะครับเนาะ สองตัวอย่างนะอันนี้สองตัวอย่าง นี่แบบนี้ โอเคไหม นะครับครูคิดว่าเราน่าจะพอทำได้อยู่ เออคิดว่าน่าจะทำได้งงไหมมีใครงงไหมลูกอย่าลืมนะว่าถ้ากำลังสองมันอยู่ใต้รูทถอดออกมาเนี่ยค่า x ของเราคำตอบจะต้องมีสองค่าก็คือค่าบวกและค่าลบ นะครับ อ่ะ เนี่ยหรือบางทีเนี่ยเราไปเจอ อ่ะสมมติครูถามว่าข้อหนึ่ง นะครับ อ่ะ จงหาค่า x นะครับ จากสมการ แต่ละ ข้อ ต่อไปนี้ อ่ะโอเค ข้อหนึ่งสมการแรกนะครับก็คือ root x เท่ากับ แปด อ่ะ ข้อสองนะครับ แจกโจทย์นะ แจกโจทย์ ข้อสอง root x เท่ากับ เอ่อ เท่าไหร่ดี สิบห้าอ่า ข้อสาม root x เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองอ่า เริ่มยากแล้ว เริ่มยากแล้ว ข้อสี่ root x เท่ากับ เท่ากับอะไรดี root ห้าโอ้โห ประมาณนี้นะครับ นี่คือข้อหนึ่งอ่า สี่ข้อ อ่า เดี๋ยวมีต่อ มีต่อ อ่ะ ไปต่อแล้วกัน ข้อห้านะครับ x กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยห้าเอ่อหนึ่งร้อยเท่าไหร่ดีหนึ่งร้อยเก้าสิบหกอืมหนึ่งร้อยเก้าสิบหกข้อหก x กำลังสองเท่ากับเอ่อหกร้อยยี่สิบห้าข้อเจ็ด x กำลังสองเท่ากับเอ่ออะไรดีนึกไม่ออกหนึ่งจุดสองหนึ่งข้อแปด x กำลังสองเท่ากับสี่สิบเก้าส่วนแปดสิบเอ็ดอ่ะแปดข้อนะครับ ลองทำจริงๆดูปุ๊บก็ตอบได้เลยปะใช่ไหมจริงๆดูปุ๊บก็ตอบได้เลยเนี่ย ข้อหนึ่งข้อหนึ่งได้ว่าอะไรข้อหนึ่งได้ว่าอะไรอ่ะข้อหนึ่งนะครับ เราก็จะทำการทำการยกกำลังสองสองข้างใช่ไหมครับ เราก็จะได้ว่ามันคือ root x กำลังสองใช่ไหมครับ เท่ากับแปดกำลังสองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าอะไร เราก็จะได้ว่า x เท่ากับหกสิบสี่ถูกไหมครับเนาะข้อสองอ่ะก็เหมือนกันเราก็จะยกกำลังสองสองข้าง ก็จะได้ว่า root x กำลังสองเท่ากับสิบห้ากำลังสองนั่นก็คือ x จะเท่ากับสิบห้ากำลังสองเท่าไหร่สองสองห้านะครับ ต่อไปข้อสามนะครับ อ่ะ root x เท่ากับหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นมันแปลว่าเราจะได้ว่า root x กำลังสองก็ต้องเท่ากับหนึ่งส่วนสองกำลังสองใช่ไหม แล้วหนึ่งส่วนสองกำลังสองมีค่าเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งสองกำลังสองได้สี่เพราะฉะนั้นตอบหนึ่งส่วนสี่ ถูกไหม เออ นะครับข้อสี่ x กำลังสองเอ่อ x root x เท่ากับ root ห้าอันนี้จริงง่ายมากเลย ก็ทำการยกกำลังสองทั้งสองข้างเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะได้อะไรครับ แปลว่านี่ไงมันก็ถอดได้เลยใช่ไหมเนี่ย รากที่สองกับกำลังสองก็ตัดกันเนี่ย แปลว่า x ก็เท่ากับห้าได้เลยทันที ง่ายไหม นะครับอ่ะอีกสี่ข้อข้างล่างก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมครับถ้า x เป็นกำลังสองอยู่ นะครับถ้า x เป็นกำลังสองอยู่ทำอย่างไร ถ้ากำลังสองอยู่เราก็ทำการถอดรูทใช่ไหมครับ อ่ะเราก็ถอดรูททั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นนะครับก็จะได้อะไรครับ x กำลังสองอยู่ในรูทเพราะฉะนั้นถอดออกมาเนี่ยมันได้ x ก็จริงเนาะแต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยจะต้องได้ทั้งบวกและลบแล้วรูทเออแล้วรูทร้อยเก้าหกได้เท่าไหร่ ก็คือสิบสี่และลบสิบสี่ อ่าเห็นไหมเราสามารถเขียนแบบนี้ได้เลยเนาะ จริงๆมันคือ f x เท่ากับสิบสี่ใช่ไหมค่าสมบูรณ์ของ x เท่ากับสิบสี่เพราะฉะนั้นแปลว่า x เดียวก็เลยต้องเป็นสิบสี่และลบสิบสี่หรือจะเขียนเป็นบวกลบสิบสี่ก็ได้ อ่าเขียนเป็นบวกลบสิบสี่ก็ได้ถ้าเข้าใจนะครับแต่เพื่อความชัดเจนก็เขียนแบบนี้ก็ได้ครับ อ่ะ อันนี้เหมือนกันหกร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมอ่ะ root ของ x กำลังสองก็ต้องเท่ากับ root หกร้อยยี่สิบห้า แปลว่า x เดียวก็เลยต้องเท่ากับ บวกลบยี่สิบห้านั่นเอง อ่า โอเค นะครับต้องบวกลบด้วยนะมีทั้งบวกทั้งลบนะครับ ข้อเจ็ดนะครับ x กำลังสองเท่ากับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง แปลว่าอะไรแปลว่า root ของ x กำลังสองก็ต้องเท่ากับ root ของ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คืออะไรครับ x ก็เลยมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง และลบ หนึ่งจุดหนึ่ง นั่นเอง อ่า สุดท้ายข้อแปดนะครับ อ่ะก็จะได้อะไรครับ x กำลัง root x กำลังสองก็ต้องเท่ากับ root ของ สี่สิบเก้าส่วนแปดสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นแปลว่า x ก็เลยเท่ากับเท่าไหร่ root สี่สิบเก้าก็คือเจ็ด root แปดสิบเอ็ดก็คือเก้าเพราะฉะนั้นมันก็คือ เจ็ดส่วนเก้าและลบเจ็ดส่วนเก้าเก่งมาก นะครับ โอเคประมาณนี้เนาะพอเก็ตไหม นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเจออะไรแบบเนี้ยก็สามารถทำได้ใช่ไหม อ่านะครับอ่ะหรือคราวนี้เพิ่มความ advance ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง อ่ะเด็กๆถ้าไปดูย้อนเด็กๆพอสดูได้นะถ้าไม่ทันกดหยุดแล้วก็ดูนะครับอ่ะครูไปต่อนะครับ อ่ะคราวนี้เหมือนเดิมครับจงหาค่า x อ่ะ แต่ละข้อต่อไปนี้เนาะจากสมการแต่ละข้อต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง root ของ x บวก หนึ่งเท่ากับห้า เฮ้ย แบบนี้ทำยังไง เออ นะครับเว้นช่องไว้ดีกว่าอ่ะข้อสอง root ของสองลบ x เท่ากับ แปด อ้าว ยังไงทีนี้ นะครับ ข้อสาม เออ x บวกเก้าทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ อืม เท่าไหร่ดีอ่ะ เก้าสิบละกัน เออ อ่ะ ข้อสี่ เอ่อ x ลบ หก ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ อืม เท่ากับอะไรดีอ่ะ อ่ะยากแล้วคิดโจทย์ให้มันพอดีนี่คิดยากจังเลย อ่ะสิบเก้าแล้วกัน อ่ะประมาณนี้สมมติ ถ้าเจอแบบนี้ทำยังไงนะครับ ก็เริ่มเลยครับ ข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ย x มันอยู่ใน root เนาะ x มันอยู่ใน root ส่วนข้อสามกับข้อสี่ x มันอยู่ในกำลังสอง สิ่งที่เราจะแก้ก็คือถ้าเจอ root เราจะกำลังสองแต่ถ้าเราเจอกำลังสองเราจะใส่ root ถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นแปลว่าข้อหนึ่งเนี่ยเราจะต้องยกกำลังสองสองข้าง แปลว่าเราก็จะได้อะไรครับเราก็จะได้เป็น x อ่ะ root x บวกหนึ่งที่เท่ากับห้าเนี่ยจับมันยกกำลังสองทั้งสองข้างก่อน เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับไอ้เจ้ากำลังสองกับ root ก็หายไปเนาะแปลว่าจะตอบข้างในได้เลยแบบนี้ ใช่ไหมอ่ะก็จะตอบข้างในได้เลยแบบนี้ก็จะเท่ากับอะไรครับเท่ากับยี่สิบห้าเนาะเพราะฉะนั้นแปลว่า x ก็เลยมีค่าเท่ากับยี่สิบสี่นั่นเอง ง่ายไหม ง่ายนะครับข้อหนึ่งตอบยี่สิบสี่ถูกต้องถูกต้อง นะครับ อ่ะข้อสอง ทำคล้ายกันเลยเนาะเราก็ เจอ root ใช่ไหมครับเจอ root เราต้องแก้โดยกำลังสอง เจอ root ต้องแก้โดยกำลังสองเพราะฉะนั้นเราก็จะถอดเหลือสองลบ x เท่ากับ หกสิบสี่ เพราะฉะนั้นแปลว่า x เดียวก็เลยเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ ลบหกสิบสองนั่นเอง ใช่ไหม เออ นะครับ ลบหกสิบสอง ถูกปะ นะครับ เนาะ ต่อไป อ่ะ ข้อสาม ถ้ามันเจอกำลังสอง เราต้องแก้ด้วยการใส่อะไรครับ ใส่รูทเนาะ เพราะฉะนั้นแปลว่าตอนนี้เรามี x บวกเก้าทั้งหมดกำลังสองอยู่เท่ากับ เก้าสิบ เราแก้โดยการ ถอดรูท เออ แล้วทำไมครูไม่ใส่อันที่มันถอดรูทง่ายๆล่ะวะทิโท อ่ะ ขอแก้โจทย์หน่อยนะจ๊ะเด็กๆ มันจะได้ถอดรูทง่ายๆเนาะ อ่ะ สมมติครูเอา <laughs> แก้โจทย์แล้วกันเนาะ เราขี้เกียจมานั่งคิดอะไรเยอะ อ่ะ เอาอะไรดี อ่ะ ร้อยสี่สิบสี่ก็ได้อ่ะ อันนี้ครูเอาอะไรดี ครูเอาสี่สิบเก้าละกัน อ่ะ ครูเปลี่ยนใหม่หมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะ อันนี้นะครับ เราก็จะใส่รูททั้งสองข้างขออภัยเด็กๆนะครับ แก้โจทย์นิดนึงเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนี้ก็จะได้อะไร อันนี้ก็จะได้เป็น เป็นอย่างครับ อันนี้ข้างในก็จะได้เหลือออกมาเป็น x บวกเก้าใช่ไหมครับ เฉยๆเลย แต่จริงๆแล้วมันต้องอยู่ในไหนครับ อยู่ในค่าสัมบูรณ์ใช่ไหม นี่ เท่ากับอะไรครับ อ่ะ เท่ากับ สิบสองนั่นเอง ถูกปะ เท่ากับสิบสอง เพราะฉะนั้นแปลว่า x บวกเก้าก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสอง ตัวหนึ่งกับ x บวกเก้าจะเท่ากับลบสิบสองอีกตัวหนึ่งนั่นเอง นะครับ ก็จะมีสองคำตอบนะแบบนี้ นะครับ อาจจะยากนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับ x ก็เลยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ คือ สิบสองลบเก้าก็เหลือสามใช่ไหมครับ ลบสิบสองลบเก้าก็ได้เป็นลบสิบห้านั่นเอง เอ้ย ลบยี่ ใช่ไหม เก้าบวกห้า ยี่สิบเอ็ดดิ เนาะ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ลบยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่ะ แบบนี้ นะครับ แปลว่าข้อสามเนี่ย x มีสองคำตอบก็คือสามกับลบยี่สิบเอ็ด อ่ะ ถ้าไม่ชัวร์ลองตรวจคำตอบ ถ้าไม่ชัวร์ลองตรวจคำตอบ อ่ะ ลองดูนะ ตรวจคำตอบ ถ้าครูให้ x เป็นสาม นะครับ ก็จะได้เป็นอะไร ก็จะได้เป็นสามบวกเก้า นะครับ แล้วยกกำลังสอง สามบวกเก้าก็คือ สามบวกเก้าได้สิบสอง เพราะฉะนั้นสิบสองกำลังสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จริงไหม จริงนะครับ หรือถ้า x เท่ากับลบยี่สิบเอ็ด อ่ะ ลองตรวจคำตอบดูก็เป็นลบยี่สิบเอ็ดบวกเก้า แล้วยกกำลังสองมันก็ได้อะไรครับ มันได้ลบสิบสองไงใช่ปะ อ่า ลบสิบสองกำลังสองก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จริงไหม ก็จริงเหมือนกัน นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นไหนลองดูข้อสี่สิลูก ข้อสี่อ่ะเราก็จะได้อะไรครับ เพราะฉะนั้นอ่ะถอดแอปเลยแล้วกันเนาะครูก็จะได้ออกมาถอดรู้เลยก็จะได้เป็น อ่ะใส่ให้แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าใจอ่ะกลายเป็นรูทของ x ลบหกทั้งหมดกำลังสองเท่ากับรูทสี่สิบเก้าซึ่งถ้ากำลังสองอยู่ใต้รูทเราจะถอดออกมาในได้อยู่ในรูปใส่ค่าสมบูรณ์ใช่ไหมแล้วเราก็จะได้เป็น x ลบหกเนาะอยู่ในค่าสมบูรณ์ นะครับก็จะเท่ากับเจ็ดนั่นเองนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า x ลบหกเท่ากับเจ็ดตัวหนึ่งกับ x ลบหกเท่ากับลบเจ็ดอีกตัวหนึ่งนั่นเอง ใช่ไหม เนาะเพราะฉะนั้นอ่ะอันนี้ก็จะได้เป็น x เท่ากับสิบสามอีกอันหนึ่งก็คือ x ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบเจ็ดบวกหก ลบเจ็ดบวกหกก็ได้ลบหนึ่งนั่นเอง อ่ะลบเจ็ดบวกหกก็ได้ลบหนึ่งอ่ะไหนลองตรวจคำตอบซิ ตรวจคำตอบอ่ะเราก็จะเอา x ที่เท่ากับสิบสามมาดู ถ้า x เท่ากับสิบสามเราก็จะได้ว่าอะไรครับสิบสามลบหกทั้งหมดกำลังสอง อ่ะ สิบสามลบหก ก็ได้เท่าไหร่ครับสิบสามลบหกเหลือเจ็ดเนาะกลายเป็นเจ็ดกำลังสองเจ็ดกำลังสองเท่ากับสี่สิบเก้าจริงไหมจริงนะครับ อีกอันหนึ่ง ถ้าให้ x เท่ากับลบหนึ่งมานะครับก็จะได้เป็นลบหนึ่งลบหกทั้งหมดกำลังสองก็จะได้เป็นลบเจ็ดกำลังสองเนาะ ซึ่งลบเจ็ดกำลังสองก็ได้เป็นสี่สิบเก้าแล้วจริงไหมครับ ก็จริงนะครับ เห็นไหมโอเคปะ ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเจอการแก้สมการเนาะที่อยู่ในรูปยกกำลังยกกำลังสองหรือ อยู่ในรูทนะครับก็แก้แบบนี้ โอเคปะนะครับหวังว่าน่าจะพอทำได้นะ นะครับ โอเคไหม ชิลเนาะ ชิลไหมเนี่ย ชิลอยู่แล้วใช่ไหมลูก เออ นะครับ อ่ะ อ่ะก่อนไปสุดท้ายนะครับทบทวนสูตรของพีทาโกรัสซิ ถ้าเรามีสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับ ด้านนี้ อ่าด้านนี้ด้าน A นะครับด้านนี้ด้าน B เอ่อมุม B มุม C แต่ว่าอันนี้คือ A เล็กเนาะอันนี้คือ B เล็กอันนี้คือ C เล็กความสัมพันธ์ของมันก็คือ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสอง ชุดตัวเลขยังจำได้อยู่ไหมชุดตัวเลข ชุดตัวเลขครูก็จะเรียงด้านสั้นไปยาวสุดมาให้แล้วก็คือ A B C ถูกไหมครับ A สั้นสุด B รองลงมา แล้วก็ C ยาวสุด มีชุดตัวเลขอะไรบ้าง อย่างแรกเลย สาม สี่ ห้า นะครับ เด็กๆไปคูณเพิ่มมาได้คูณสองคูณสามก็ได้ ถ้าคูณสองมันก็จะเป็นอะไร หก แปด สิบ ใช่ไหม ถ้าคูณสามก็จะเป็นอะไร เก้า สิบสอง สิบห้า อย่างเงี้ย ใช่ไหม เออ นะครับ ถ้าเราเจอชุดตัวเนี้ย ชุดตัวเนี้ยมันเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ไปคูณเอา ถ้าไปเจอแบบไหน อ่ะ สาม สี่ ห้า ต่อไป ห้า สิบสอง สิบสาม ถูกไหม ไปต่อ เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แปด สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็เก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด โอเค ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจำชุดตัวเลข ชุดตัวเลขตรงนี้ช่วยในเรื่องอะไร เช่นสมมุติโจทย์บอกว่าอ่ะด้านนี้สาม ด้านนี้สี่ หาพีทาโกรัสด้านนี้ตอบอะไร ตอบห้าได้เลย เรารู้แล้ว สาม สี่ ห้า ห้าเป็นด้านที่ยาวที่สุด C เป็นด้านที่ยาวที่สุดก็คือเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ C เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก A กับ B เป็นด้านประกอบมุมฉากนั่นเอง ประมาณนี้เนาะ ทบทวนแค่นี้พอ นอกนั้นก็เชื่อในศักยภาพของพวกเราคิดว่าทำได้นะจ๊ะ มีงานมีอะไรก็ถามได้คณิตเด้อ วิชาอื่นบ่เอาเด้อ นะจ๊ะ <laughs> โอเค เป็นไงวันนี้ดีไหม ไม่ตัดเลย เพราะว่าครูเปลี่ยนเป็นพรีเมียมแล้ว <laughs> โอเค ก็ อ่า งั้นวันนี้นะครับ เราแค่นี้เนาะ นะครับ ไว้เจอกันใหม่วัน วันไหนวะ วันนี้วันพฤหัสอาจเจอกันใหม่วันอังคารเนาะ โอเค see you again everyone bye bye ไปแล้วเด้อ